เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ เต็มแล้วเต็มแล้วเอ้ยเต็มแล้วอ่ะดื่มนมมาเอ้าทำไมดื่มไม่ได้อ่ะเอ้าเขาดื่มมันยังไงอ่ะเอ้านมไม่ออกอ่ะ เอ้าหมุนหมุน เฮ้ยนมไม่ออก เอ้าลองอุ่นดูก่อนลองดื่มทีดื่มทีไม่ได้ เออ เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรไงอะไรไงเฮ้ยตัวเลขขึ้นแล้วเฮ้ยตัวเลขขึ้น เอา เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยดื่มนมได้แล้วเฮ้ยตัวเลขขึ้นละตัวเลขขึ้นแล้วตัวเลขขึ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ยตัวเลขขึ้นแล้วเอ้า แล้วทำไมนม 100% อ่ะเฮ้ยแบบนี้ เฮ้ยแบบนี้ก็เฮ้ยลองมุมนี้ เฮ้ยจะได้ไหม จะได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยพลังเต็มแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว เฮ้ยเต็มแล้วเฮ้ยเอ้าทำไมเหลือ97เฮ้ย100แล้วเห็นไหมเฮ้ยพลังเต็มแล้วก็ เฮ้ยดีใจเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้วิ่งไวมากระหว่างทางก็หมดแล้วมาเติมกันดิอ้าวเติมเติมเติมเฮ้ย เอ้า เอ้าหายไปไหนอะ เฮ้ยไม่มี เอ้า ไม่มีอะลองใช้วิธีนี้ดู เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ต้องหาที่มีมุมทุกที่ เอาหนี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 เฮ้ยมันหนีอะมันหนีอะเฮ้ยเฮ้ยมันหนีตรงพื้นนี่แหละมา พื้นน่าจะมีอยู่ทุกที่ จะได้ไหมเนี่ย ไปครับลุ้นลุ้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันนี่มันสั่น คนมันสั่น เต็มแล้วเต็มแล้วใกล้แล้ว เฮ้ยอีกนิดเดียว100แล้ว100แล้ว สำเร็จแล้วเฮ้ยสำเร็จแล้วมาลองเทใส่อีกขวดสิ เฮ้ยลองเทใส่ขวดดูได้ไหม เติมใส่ขวดเติมใส่ขวด เอ๊ะทำไมอีกขวดไม่สูบเข้าไปอ่ะลองมาใกล้ๆปากขวดเลยโอ้ยเข้าแล้ว อ๋อต้องกดคลิกด้วยอ๋อแบบนี้ก็ เอาอีกคนมาใช่ไหม ตอนนี้ก็เอาตัวในโทรศัพท์มาช่วยด้วยนะครับ เข้าไหมจะเข้าไหม ได้สิต้องได้นะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้วเอ้ยเต็มแล้วอะ ถ้าใครมือนิ่งๆเนี่ยอาจจะเต็ม102ขวดได้เลยนะครับเนี่ยสำเร็จแล้ว